สวัสดีครับท่านผู้ชมและคุณลูกค้าที่เคารพนะครับ วันนี้เราจะรณรงค์ด้วยกันนะครับ นำถุงผ้ามาไหมครับ ถุงพลาสติกเราไม่ใช้หันมาใช้ถุงผ้ากัน ร่วมด้วยเราช่วยกันงดรับถุงคุณทำได้ ขอบคุณครับ
ไส้กรอกอร่อยอร่อยต้อง AFM กลมกล่อมถูกใจ ใส่ใจทุกรายละเอียดผู้บริโภครับรองปลอดภัย
สวัสดีครับพี่ตูนพี่ตูนนะครับ ดูผมทางนี้นะนี่ผมจัดชิมเป็นวันที่3ที่อำเภอขุนยวม ร้านแตงโมพาณิชย์นะครับ ที่อำเภอขุนยวมนะครับ ทีมงาน AFM จัดใหญ่อีกแล้วครับ จัดใหญ่อีกแล้วครับเต็มที่เลย นี่รอลูกค้ามาชิมนะครับ เพราะว่าร้านนี้เปิดสายนิดนึง8โมงนะครับ ก็เลยมาจัดชิมตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ
แม่ขอนแก่นเด้อแซ่บหลายเด้อ
ออกกำลังกายแม่มาด้วยกันมาเต้น
รับประกันคุณภาพพอใจ มีพร้อมเลือกมากมายจะเลือก
อำเภอขุนยวมครับอันนี้นะครับ สาวน้อยอำเภอขุนยวมเต้นกับหนุ่มน้อย AFM ครับ
สาวน้อยสาวน้อยมาเต้นกัน
หนุ่มน้อยสาว หนุ่มน้อย AFM เต้นกับสาวน้อยอำเภอขุนยวมครับนี่นะครับของเราเนี่ยมันต้องเขินๆอย่างนี้นะแม่นะโอ้โหอายุก็น้อยสาวก็สวยเจอหนุ่มน้อย AFM เต้นกันใหญ่เลย
ทางนี้ก็เลือกไม่ถูกความอร่อยพร้อม มาเรามากินไส้กรอกโอ้โหต้องลองไส้กรอกพร้อม
พีพอก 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 พีพอก
ไส้กรอกไก่อร่อยไว้ใจเรา